สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาอยู่ทุ่งข้าวสวยวัวงามนะคะ ทุกคน บรรยากาศท้องทุ่งนะคะ แถวสะพานดาวนะคะ นี่เราอยู่ฝูงวัว น้องแฝดนะคะ เดี๋ยวมาทักทายวัวแฝดกันนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าหน้าแล้งเขาก็จะปลูกผักสวนครัวนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ปลูกก็จะหว่านข้าวปีนี้สวยมากเลยนะคะ ข้าวสวยมากค่ะทุกคน เราเลยพาออกมาชมท้องทุ่งบรรยากาศนะคะ อยู่ตีนสะพานดาวนะคะ ทุ่งอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคน วัวสวยๆเลยนะคะ วัวขุนแผน ขุนช้างขุนแผนเป็นหนุ่มแล้วนะทุกคนมองไม่ออกแล้วว่าตัวไหนแล้วเนี่ยนะคะ FC เนี่ยวัวก็สวยข้าวก็งามนะคะ ทุกคนโน่นเห็นไหมคะ ทุ่งข้าวขจีเลยนะคะ ผลผลิต นาข้าวก็เขาปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะพืชสวนก็จะใส่ขี้วัวขี้ควายข้าวก็จะสวยงามเลยนะทุกคนข้าวสวยงามเลยนะคะนี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนะคะสะพานดาว ตรงนั้นจะเป็นข้าวข้าวสวยมากนะทุกคนเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูข้าวพาไปชมวัวก่อน น้องขุนช้างขุนแผนอยู่ตรงไหน ตาอยู่ไกลมากเลยนู้นตาอยู่กล้วยนะคะก็ตะพุงเห็นไหมคะแล้วจะมีกล้วยด้วยนะคะตรงฝั่งนู้นนะต้นกล้วยอันนั้นข้างหน้าเราก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะทุกคนนี่สวยงามเลยนะคะนี่เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะไถแล้วนะเนี่ยไถดาไว้ปลูกของนะทุกคน นี่คือวัวสะพานดาววัวขุนช้างขุนแผน โตเป็นหนุ่มแล้วคงจะดูตัวนั้นนะคะนั่นจะเป็นขุนช้างขุนช้างโตกว่าแหละขุนแผนจะเล็กกว่านะคะทุกคนมาพามาดูวัวสวย วัวสวยข้าวงามนะคะนี่นะคะสวยงามเลยนะคะทุกคนบรรยากาศนะคะ ก็ชมตลาด กันทุกวันแล้วก็พามาดูท้องทุ่งบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรวงข้าว ข้าวมะลิ105นะทุกคนวัวอ้วนๆ เห็นไหมคะทุกคน ตรงนี้ก็ยายก็จะปลูกของ ปลูกเป็นพืชสวน ข้าวสวยเลยนะคะ เนี่ย พา FC มาชม ทุ่งข้าวสวย ทุ่งข้าวงาม บัวสวยนะคะ สะพานดาว สวยมากค่ะตรงนี้นะ สวยจริงๆ ให้ดูใกล้ๆเลยทุกคน นี่คือข้าวมะลิ 105 มะลิใหญ่เขาจะเรียกมะลิใหญ่ ออกรวง สวย ค่ะทุกคน สวยงามมากข้าวนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็พามาชม ข้าวสวยวัวสุวัวงามนะคะ นี่ ชมบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคน
2 ไร่
เฮ็ด2 ไร่บ่ ข้าว2 ไร่สวยมากเลย FC ข้าวสวยงาม ได้ผลจ้ะได้ผล สุดยอดเลย ค่ะ
ล้อมวัว
ล้อมวัว ตาจะล้อมวัวแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศสะพานดาว เราพามาชมข้าวสวยนะทุกคน ข้าวสวยมาก
กล้วยหอมกันนะผมเชื่อทุกเชื่อ
ค่ะนี่ค่ะทุกคนบรรยากาศนะคะ พามาชมวัวสวยแล้วก็ข้าวงาม นะคะ กล้วยเดี๋ยวจะไปเจาะเป็นคลิปต่างหากเลยกล้วย จ้ะเดี๋ยวไปถ่ายกล้วย มันออกเครือแล้วบ่พ่อ มันออกเครือแล้วใช่ไหม อ๋อนะคะ ทุกคน นี่คือก็คือ วัวนะคะ เสื้อปานดาวที่ อันไหนขุนช้างอันนี้ขุนช้างไหมหรือขุนแผนนี่
อันนี้ขุนช้าง
อันนี้ขุนช้างค่ะทุกคนอันนี้จุดขุนช้างมา ตามติดชีวิตน้องขุนช้าง
โตเท่ากันนั่นแหละ
โตแล้วแต่ว่าขุนช้างมันจะอ้วนกว่าไหม
ขุนช้างอ้วนกว่า
ขุนช้างอ้วนกว่า
ขุนช้างป่าตะไคร้ อันนี้ขุนแผน
อ๋อเหรอคะ อันนั้นขุนช้าง อันนี้ขุนแผน
มันก็ไล่ๆกันแหละมองไม่รู้หรอกว่าตัวไหน
ขุนช้างนี่ขุนช้างค่ะทุกคน อันนั้นขุนแผนค่ะ นี่ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ทุกคน น้องขุนช้างขุนแผน ชนตะไคร้หมดแล้ว เละหมดแล้วตะไคร้แหละ อ๋อ เอาพันธุ์มันปลูกเกิดอยู่เนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายคลิปบรรยากาศวัวแล้วก็ข้าวสวยก่อนแล้วเราจะพาไปชม กล้วยหอมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกล้วยต่างหาก แล้วก็วัวงามให้ชมกันนะคะท้องทุ่งเห็นสวยจน อดไม่ได้เลยนะคะที่จะถ่ายข้าวนะทุกคนพ่อบอกว่าหว่านแค่2 ไร่นะคะสิหว่านแค่2 ไร่ไม่ได้หว่าน เต็มนะคะ นามันเป็นนายกระดับด้วยนะคะ นานี้ ใช่ นายกระดับเพราะว่า เลยทดลองก่อน แบบทดลองนะคะ เนี่ยทดลองทำนา นายกระดับ ก็ว่าจะได้ผลขนาดไหน นะคะทุกคน เนี่ย เห็นไหมคะ โอเค วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์นะคะพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมทุ่งข้าวสวยนะคะทุกคน แล้วก็วัว งามสะพานดาวนะคะ ในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะของเรานะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ